พี่น้อง พี่น้องจ๋าข่อยสิพาหมู่เจ้ามาเบิ่งปลา ปลาในตู้ปลาข่อยนะพี่น้อง ว่าแม่นเลี้ยงแต่กุ้งเด้ ปลากาบก็เลี้ยงเด้ ปลา มันสิเป็นปลาอีสกเนาะพี่น้องวะ ฮะ คือกาบก้อยกาบก้อยปลาญี่ปุ่นเนาะกาบก้อยภาษาฝรั่งเศสจึงกาบก้อยเนาะพี่น้องแต่ข่อยบ่ก้อยเด้พี่น้องเบิ่งตัวนี้ตัวนี้ป้าป้า celui-là celui-là c'est le chat qui ramène นะ พี่น้องขอยสิเว้าให้ฟังนิทานนี่มันมีมันมีมา ตัวนี้พี่น้องนี่ตัวนี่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 ตัวนี้เจ้าฮู้บ่แมว แมวบ่แม่นแมวข่อยดอกแมวคนอื่นมันคาบมาไว้ในสวนพี่น้อง แต่ว่าข่อยเลี้ยงเอาอาหารให้มันกินแมวก็เลยมาอยู่นำข่อยอันว่า มันไปลักเอาของเขาในอ่างอะพี่น้องคาบมามันบ่กินเด้ คาบมาแล้วมันไว้ในสวนข่อยบาดที่นี่ข่อยก็เลยอั่นย่างออกไปสวนข่อยได้ยินมันได้ปลาตัวนี้ไหมพี่น้อง มันได้ยินเสียงข่อยมันดิ้นไหมปั๊บปั๊บพะนะ บาดนี้ข่อยก็เลยโอ้ยแมวมันคาบมา มันดิ้นมันขอความช่วยเหลือข่อยข่อยก็เลยเอามันมาพี่น้องเอามาไว้ใส่ขันพี่น้องเนี่ย ตัวนี้น้อยเด้ ใส่ขันมาดิก็เลยซื้อตู้ปลาให้มัน เลี้ยงมันบัดนี้พี่น้อง เอ่อเจ้าพวกเจ้าฮู้บ่สิบ สิบสามปีแล้วปลาตัวนี้มาอยู่นำข่อย แมวตัวนั้นจังซี่พอแต่มาคาบแล้วรถตำตายซ้ำพวกเจ้านายบ่มันเป็นนิทานมา ปลาตัวนี้สู้มาได้เลยนี่ บ่ตายจักเที่ย เลยมาอยู่นำตัวข่อยบัดนี้ก็เลยซื้อตัวนี้พี่น้องหมู่นี่นี่นี่ซื้อหมู่มาเพราะว่ามันเหงาเนาะคนเฮาต้องมีคู่แม่นบ่ คนเฮายังมีคู่สัตว์ก็ต้องการมีคู่บัดนี้ก็เลยเอาปลาน้อยปลาหยังพอเป็นหมู่นี่ บัดนี้ ซื้อตู้ปลามาก็เลยเลี้ยงมาเด้พี่น้อง ก็เลยเป็นที่มาของว่า แมวคาบมา บ่แม่นหมาคาบเลี้ยงเด้ข่อยเด้มาเลี้ยง <laughs> บ่แม่นแมวคาบมาหมาคาบไปเด้ ข่อยเนี่ยยายกลมเนี่ยคาบมาเลี้ยง <laughs> ก็เลยเป็นที่มาที่ไปจนโตบักใหญ่ มองพี่น้อง โตบักใหญ่โตบักใหญ่ตอนนี้อันนี้ อันนี้เครื่องหายใจมันซื้อมาเครื่องหายใจในตู้ปลาพี่น้อง ตอนนี้กำลังล้างตู้ปลาให้มันอยู่เปลี่ยนขี้มันกินดีขี้ดีเป็นตาหน่ายพี่น้อง ตาฮักบ่พวกเจ้าว่า มาเว้าเลี้ยงปลาให้เบิ่งเดี๋ยวเอาใส่อ่างแล้วข่อยสิพาพวกเจ้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยบ่ปิ้งมันดอกพุ่นน่ะงามบ่ตอนนี้กำลังล้างตู้ปลาให้อยู่นะคะ นี่พี่น้อง สองตัวคู่กันมา อันนี้คือซอยเหลือชีวิตมาหลายปีแล้ว เอามาเลี้ยงไว้เห็นบ่มันสู้เนาะมันบ่อยากตายไหมเห็นคนยาง มันก็ติงเนาะปลาแม่ให้ข่อยเอามาเลี้ยง มันว่าสิบกว่าปีละยังดูมกันได้เซยเนาะ เฮาก็ต้องคือปลาเนาะพี่น้องเนาะ สู้จนนาทีสุดท้าย แมวขาบมาแมวบ่กิน เห็นคนคนก็สวยชีวิตเนาะ ดีนะข่อยบ่ไปปิ้ง <laughs> บ่กล้าปีนดอกเพราะว่าช่วยชีวิตมานะพี่น้องตัวขาวๆเนี่ย คือปลาขาวเนาะ เนี่ยว่าบัดนี้ตู้ตอนตอนซื้อตู้มาเนาะน้อยๆบัดนี้ใหญ่ ถ้าเบิ่งสิอยู่ได้โดนปานไหนสิใหญ่กว่าตู้แล้วเนี่ย <laughs> สนุกสนุกล้าง ล้างอัน อุจจาระเพิ่น เพราะว่าหยังเพราะว่า กินหลาย ฮู้จักความเด้อพี่น้องยามมื้อเช้ายามหิวจั่งซี้เอ่อฮ้องป๊บป๊บเอิ้นคนเด้ บัดนี้เบิ่งพากันเอาหอยคันมาปล่อยลูกข่อย มาปล่อยเป็นหมูป่าพุ่นน่ะโตบักใหญ่เลยบัดนี้หอยคันสองโตคือสิเป็นตัวผู้เบิดพี่น้องเพราะว่ามันบ่ออกแม่แพร่ลูกมันบ่ได้เซิงกัน แต่ว่าอันตู้กุ้งน่ะมันเซิงกันมันออกแม่แพร่ลูก อันนี้ตัวผู้เบิดไข่อยู่ หาแต่บักเถิกมาเลี้ยงเลยหยังก็ได้ บ่สนาแต่อั่น เอาไปปล่อย เออ พี่น้องมื้อนี้มาบอกเลี้ยงปลา <laughs> ส่ำนี้ล่ะจ้า อยู่ดีมีแฮงถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อบ๊ายบาย จุบจุบจุบุจุบุ